ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าผม อ่าผมซิมนะครับ ก็ชื่อนายกันกวีเกกินะนะครับ ผมก็ อ่าผมจะมาบอกกับทุกคนนะครับ ถึงคนติดตามเก่านะครับห้าร้อยคนนะครับ พอดีว่าผมเองก็ห่างหายไปประมาณสี่ปีนะครับ ด้วยติดด้วยว่าอาจจะไม่ว่างอาจจะมีท้อมั่งนะครับ แต่ว่า ผมก็ คือใจมันรักอะครับ ผมก็อยากทำ YouTube ผมเองก็ชอบอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็คิดว่า เอ่อจะกลับมาทำแบบจริง ๆ จังๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะติดเรียนอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ ฝากแชร์ให้เพื่อนได้เห็นด้วยนะครับ ก็ ผมเองก็เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ